เอาเห็นบ่สันเจ้าไปเฮียนข่อยเจ้าเห็นอยู่ว่าอ้าย
อืม
ที่ว่าเพิ่นเอามาถวายข่อยเล่นน่ะอยู่สระบุรีเพิ่นเข้าความฝันเด้น่ะ
อืม
มาโดยบ่เห็นหน้ากันจักเที่ยมาโอ้ยพ่อเอามาถวายเอามาให้แล้วเด้อล่ะบัดนี้อยู่ซุ่มกินเย็นน่ะ
อืม
แล้วเรามาให้ได้ทั้งเกียนทั้ง พญาโคน่ะ
อืม
พระโค บาดนี้เอาน้ำให้กินซุมื้อได้ล่ะหั่นน่ะบางหันว่าโอ้ยสั่นย่างอยู่มาผู้เล่มาบอกนี่ละเม็ดให้เอาน้ำมาให้กินได้เอาสั่น
อืม
บางหันบ่เอาน้ำจักเที่ยเอาน้ำให้กิน
สวัสดีครับผม FC แฟนช่องมื้อนี้ปู่เยี่ยมพารวย เป็นจังไงน้อถามข่าวถามข่าวกันจักหน่อย ถูกหวยรวยเบอร์กันบ่สะดอก <laughs> ถูกลอตเตอรี่กันบ่ คักเอ้ามื้อนี้แม่แสงเพิ่นมายามแล้วครับ มีเรื่องมีราวมาเว้าสู่กันฟังอีก มีหยังก็ฟังนำแม่แสงไปนี่แหละครับ ชมบรรยากาศไปน้ำท้องทุ่งท้องทุ่ง
สวัสดีมื้อนี้มาเล่นนำปู่เยี่ยมพารวยนำอ้ายนำชายนี่ล่ะมาเล่นพี่ละ
เอาเป็นจังไดแม่ แม่แสงได้ยินข่าวว่าปู่คือมาให้คักแท้เที่ยวนี้
<laughs>
<laughs> เพิ่นให้จังไดเนี่ยก็
ในความฝันมีละมิดเพิ่นแล้วมาบอกว่า เพิ่นแล้วบอกว่าจั่งซี้ล่ะเอาว่าซั่นอันอีหลาว่าซั่นคือ ตามหาหลายปีแล้วหัวแต่เจอซั่น
เออ
คันบ่สวมแหวนเลยสิบ่ฮู้ว่าซั่น
เออ
พอตามหาแล้วหลายปีแล้วตามจังว่า3 ปีผ่านพ้นมาว่าซั่น
เออ
บัดนี้ก็เลยว่าเอาสิสไปว่าซั่น พ่อสิให้เงินว่าซั่น
เออ
ให้เงินแล้วกับไข่หน่วยหนึ่งซั่น
ให้เงินกับไข่หน่วยหนึ่ง
บัดนี้ก็ ให้เงินกับไข่หน่วยหนึ่งให้เงิน3 บาทซั่นให้เงิน30,000ก็ว่าได้ให้ว่า 3
เออ ให้เงิน 30,000
30,000ถึงสิ300,000นี่ล่ะให้มาแล้วระวางสิเอาไข่ไปนำว่าซั่น
เออ อืม
บัดนี้ก็มาให้แต่งขันแปดสาว่าซั่นเพิ่นว่าเลยแต่งขันแปด
ให้แต่งขันแปดอีก
เลยแต่งขันแปดขึ้นบ่ทันโดนอีกเพิ่นก็เลยว่าเอาแต่งขันแปดขึ้นสาว่าซั่นก็เลยแต่งขันแปดขึ้น
เออ
บ่ดีก็เลยบ่เอาดอกบ่ซื้อนำเพิ่นเพราะว่าเป็นหยังตีก็เลยบ่ก็เลยเพิ่นเลยเอาแต่30บัดนี้เขาก็เลยบ่ขายให้
เออได้แต่30
เลยคืน แม่น
แต่ว่าตัวเลขมันมี8พร้อมแม่นบ่
มี
โอ้ซ้ำว่าเพิ่นให้ทั้ง308เนาะ
เพิ่นให้มีแปดนำ
เออ 308แล้วก็30 ว่าติ
เพิ่นให้ 308หั่นล่ะเพิ่นให้หั่นน่ะ
เออ
แต่ว่าบ่เอาก็เลยไปเอา30
เออ โอ
30ก็เล้ยก็ยังปานนั้นก็เลยว่ามันเต็มว่าซั่นมันเต็มบ่เต็มดอกเพิ่นบ่ขายเพิ่นว่ามันบ่มีดอก
เออ เออ
เขาบ่มีขายทางนี้ว่าซั่น
เออก็เลยมาได้ถึงกัน308กับ30
ก็หันดอกของเลยบ่ซื้อเอาแบบว่าไปถาม
แต่ว่าแม่แสงบอกผมมาแต่30เนาะ3ก้อนเสาอ๋อ3ก้อนเสานี่เพิ่นวางไหนก็
ตามกันเสาที่เพิ่นหากไปถามวัดบุรุษนี่ถามกันเสาตะบดตะเป้าอยู่ไสตะกี้คือมีอยู่ซั่นโอ้ยจากแล้วว่าซั่นมันไปไสน้อว่าซั่นเลยว่าก้อนเสานี่ เอาอันแก่นขามมนๆไปใส่เด้อแต่แก่นขามมนๆมีอยู่ แต่ว่าเว้าพื้นสันคันองค์นี้เพิ่นมาเนาะจากว่าองค์ใดก็บ่รู้เพิ่นพาไปเฮ็ดพาไปหยังเพิ่นฮอดพาเฮ็ดไม้กันเฒ่าบ่หาเรียกก็พาเฮ็ดรูปพระ เออพอสิอ่าน
พระศรีอาน
อันเพิ่นสละแกะสลัก พอสิอ่าน แล้วก็แกะสลักพระอีหยังบูสมเด็จจังซี่ล่ะเพิ่นพาเฮ็ดไป แล้วพาเฮ็ดโค้ยพร้อม <laughs> โค้ยก็พาเฮ็ด
เอา ศิวลึงศิวลึงเพิ่นเอิ้น
เออเพิ่นพาเฮ็ดอัน
ลึงของพระศิวะ
เออนั่นล่ะเพิ่นว่าพาเฮ็ดอันนี้ล่ะ
เออ
เพิ่นว่าบาดนี้ก็เลยเพิ่นพาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดแหวนหมดละแหวนเก่ามานำอยู่แหวนก็เฮ็ดอยู่แหวนแต่ว่าเอามาเฮ็ดเพิ่นพาเฮ็ดนี่แหวน เอาแหวนใส่ไปใส่เพิ่นให้ใส่ใส่นิ้วโป้ก็ได้ว่าซั่น
เอามาโชว์เบิ่งดูแม่แหวน
เดี๋ยวแหวน
แหวนเมืองจีนกับแหวนอันนี้
<laughs>
ที่ให้ไปแหวนศักดิ์สิทธิ์นะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน เพิ่นบอกให้เอาไปนำตลอดว่าซั่น อยู่ไสน้อบัดนี้ว่าเอามาอยู่นั่นเนาะเด้
อันนี้แหวนแก่นขาม
แม่น
โอ้อันบางใหญ่ล่ะเนาะ
แม่นแก่นขามเพิ่นให้ใส่ใส่นิ้วโป้ไปเพิ่นหัวใจเฮ็ด
โอ้ใหญ่คักเว้ย
ให้ใส่เลยว่าให้มีโชคซะเด้อว่าซั่น
เออ
อันนี้ใส่จังซี่ล่ะเออใส่จังซี่ล่ะก็เลยว่าใส่ไปมันบอกว่าให้มีโชคนี่
แหวนไทย มีโชคมีชัย
ก็มีโชคมาแล้วแต่ว่าหันเจ้าของบ่ได้ซื้อบัดนี้เพิ่นบ่ให้ซื้อบ่แม่นว่าองค์เพิ่นบ่ให้ซื้อเด้ เขาคืนน่ะเด้
โอ้ไปเอาอยู่แต่เขาคืน
เออเขาว่าหึงจังใดบุเขาว่า โอ้ย
โอ้มันดังวันนี้เดียนเลข30ว่าหั่นในบ้านแม่
บ่แม่นคือเขาคืนแบบใดว่าบ่มีคนซื้อนี่ซั่นมันสิออกอยู่บ่ซั่นเพิ่นว่าจังซี่นะ
เอ้า
แต่ว่าหังว่ามันเต็มว่าจังซี่บ่ฮือตู้
เจ้าเต็มเบิดแล้ว
เออว่ามันเต็มมาซั่น
โอ้
ก็เลยบ่ได้
เขาจะตั้งบ่อยากขายบ่เหรอ
จัก
เขาเห็นแม่ไปซื้อเขาบ่อยากขาย ผมบอกให้ฟัง
เพราะว่าอันสุดก่อนหัน36ก็ยัง36ก็บอกเขาซื้อแล้วเขาได้เป็น500,000พุ่นเนาะ
ได้500,000
เออ
ปาดคนทางใดล่ะมันได้หลายแท้
คนอันบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
แม่น
เขาโทรมาเอาบ่
เขาโทรมาเอา โทรมาถามก็เลยบอกเขาบัดนี้เขาก็ส่งมาให้อยู่เขาก็ส่งมาแบบว่าถ้าของก็ไปเฮ็ดบุญไปเฮ็ดสร้างนะคำชะโนดก็ไปซอยเพิ่น บางหันเพิ่นส่งมาแล้วก็ไปซอยคำชะโนด แล้วก็ไปเฮ็ดสร้างซอยเพิ่นคำชะโนด อันเด้ยังเอารูปอันมาอยู่นี่ตู้อันถ่ายให้เราเบิ่งในตู้อยู่ไสกับตู้ที่เฮาไปอันเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดซอยเพิ่นเอาเงินไปซอยเพิ่นเนี่ยเอากดให้เราเบิ่งนี่เอากดบ่เป็นเนาะบ่กดจักเที่ย
เอางวดนี้ ปู่เพิ่นมาให้อีกแล้วบ่แม่ต่องวดบ่
ให้แล้วแต่ว่าบ่ทันเปิดเผย
ให้แล้ว
แม่น
แต่บ่เปิดเผย
แม่น เพิ่นว่าอย่าฟ้าว มันหัวตะออกมื้อวานนี้
สิรอกลั่นกรองก่อนบ่หรือ
รอก่อน รอแต่มื้อเอาจังซี่ มื้อ คันสมมุติว่าเลขสิออกมื้ออื่น จั่งมื้ออื่นเสีย จั่งเลขสิออกมื้ออื่น มื้อแลงนี่โทรมาเลย โทรมายามมื้อแลง อย่าโทรยามมื้อเช้า โทรมื้อแลงสิบอกเป้งไปเลย
เออ
เออ มื้อเช้าก็แบบว่าโทรยามมื้อแลง พากันไปซื้อมื้อแลงสินะ มื้อเช้ามันเป็นเลขมื้อออกเด้ นั่นละ ให้เฮ็ดจั่งซั้น มันจั่งแม่น
ผู้อยู่ต่างประเทศ ลาวบ่มีเบอร์โทรแม่ คันลาวมีเบอร์โทรแม่ก็สิได้คุยกันล่วงหน้าเนาะ
แม่น ของแม่รัฐนี่ เห็นบ่ ลาวให้นี่ โทรไปหาลาวติดอยู่ บ่มีไผรับ
โอ้ อันนี้เป็นภาพไปทำบุญบ่
ไปทำบุญ แต่ว่าอันเว้าพื้นอันที่ว่าเอาเงินไปซอยเพิ่นแล้วหั้นนะ ที่เพิ่นเฮ็ดสร้างจนสิแล้วแล้วหั้นนะ
เออ เออ
เอาเงินให้เพิ่นไปเองเด้อ เอาใส่ซองให้เพิ่น บ่แม่นน้อยๆเด้ บ่แม่นว่าสิไป 2,000 เด้ <laughs> เอาไปซอยเบิ่งเขาให้มาบางหั้นน่ะ บางชุดอันชุด 36 อยู่ให้เพิ่นซื้อ เพิ่นถืก 500,000 เพิ่นให้อยู่ แต่ว่าเจ้าของบ่ได้ อาจารย์แล้ว แล้วว่างนะ บ่แล้วดอก ว่างเจ้าของบ่ได้แล้ว เลยไปสร้างซะก่อน
โอ้ นี่ล่ะแม่เพิ่นไปทำบุญครับ บุรีรัมย์
เพราะว่าบุรีรัมย์เพิ่นโทรมาก็เลยให้ทั้งบุรีรัมย์ บัดนี้อีหยังก็อันเชียงรายนี่ก็อัน
เชียงรายก็ได้บ่ว่างั้นน่ะ
เชียงรายบ่ได้ เชียงรายเพิ่นโหลดว่าจังใดบุซั่น เพิ่นบ่ได้เบิ่งว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นบ่ได้โทรมาหา แปลว่าบุรีรัมย์ได้กับอันบ้านอิหยังต่อไปเนาะ บ้านอิหยังเนาะบัดนี้ หลายคนอยู่โทรมา
เออ
โทรมาหา เพราะว่าเอาเบอร์โทร เพิ่นเอาเบอร์โทรนำ
ลงคลิปก็ลงให้ประจำอยู่ เออ แต่ว่าอัน 308 ยังบ่ได้ยินจากเข้าหูเนาะ ได้ยินแต่ 30
จ้า ให้แต่
ได้ยินแต่สามก้อนเสาหั่นล่ะ
จ้า คัก สามก้อนเสานี่แน่นอน บัดนี้ปู่จัตตะโกก็มาให้คือกัน มาให้ 30 ปู่จัตตะโก
ให้เป็นตัวเลยบ่
แม่น ให้ 30 เลย ปู่จัตตะโกผู้อยู่ลุ่มหั่นน่ะ
เออ
ย่าเต่าก็เลยว่าไปซั่น ไป ไป ว่าซั่น ไปเอานำปู่ตัตตะโกว่าซั่น อันลูกของแม่เทวีว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าเอาจังซี่ซะ ซั่นสิซอย สิซอยดอกซั่น คันอยากได้อันอีหยังซั่น ก็เลยว่า ไปเอาน้ำ เอา แต่ว่าก็จัดให้กินดีอยู่ดอกว่าซั่น แต่ก็เลยว่าใส่ 30 เพิ่นเลยให้ 30 เลยให้ 30
ถ้าติดต่อใกล้ๆมื้อเนาะ แม่น ค่อยคุยกันใหม่
คันเลขสิออกจังเว้าจังซี่นะ โทรไปยามมื้อแลง คันเลขสิออกจังมื้ออื่นเช้าจังซี่ อย่าโทรไปยามมื้อเช้า เพราะว่ายามมื้อเช้ามันสิจ่อ แม่นบ่ ต้องโทรไปยามมื้อแลง สิบอกยามมื้อแลงเลย บอกยามมื้อแลง มาไปนี่ก็ไปซื้อยามมื้อแลงไปโลดสินะ ป้าไปซื้อเอาสินะ เฮาคันมื้อเช้ามาบอกกันมันสิบ่ได้ มันเป็นหยังมันสิเต็มก่อนคือของฉันน่ะ
มันสิเต็ม มันเต็มมาแต่วันที่ 25 แล้ว ทางอีสานใต้น่ะ เพราะว่าเลขปริศนาปู่สวงเพิ่นให้มากับตัวนี้ นี่ปริศนาปู่สวง
จ้า
เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ในชัดเจนบ่ เฮาบ่ชัด เอาเบิ่งหน้าๆ นี่ก็แล้วกัน นี่เป็นปริศนาของปู่สวงเด้อ เพิ่นเขียนต้นดอกไม้ให้นะ ดอกไม้มียอดเป็นศูนย์เนี่ย เขียนเครือพระอาทิตย์แปดไว้ข้างบน โอ้ย นี่ก็สามโตคือกัน 380
อันปู่ฤาษีดำเลยว่า สิยากหยังว่าซั่น มันสิยากหยังซั่น อันเอาเต่าสามสันนี่ไปงมไว้มันก็ได้แล้วตัวว่าซั่น
ฮะ
หมานปานหยัง
หมานปานหยัง
อยู่ในเฟซคือแท้ๆ
เห็นบ่ล่ะ อัน 30
เห็นแล้วเนาะ ลูกก็ได้สัก
ได้เท่าไหร่ ฮะ
ได้ 20 ตัว
ได้ 20 ตัว ครับ นั่น เอามาถวยปู่ได้แม่ องค์เพิ่นมาแล้วนี่
บ่
นี่ล่ะแม่แสงทองผู้ให้ 30
ครับ
เออ นั่นเห็นบ่ เอฟซีแฟนช่อง ผู้อยู่ใกล้เพิ่นเบิ่งคลิปของปู่เยี่ยมพารวย เพิ่นก็มายืนยันว่าได้ 20,000
คันอยากได้บัดนี้ให้จังซี่ ให้โทรไปยามมื้อแลงจังสิได้
เออ
ถ้าโทรยามมื้อเช้านี่มันจะบ่ได้ มันสิเต็มก่อน ต้องไปยามมื้อแลง โทรหายามมื้อแลงปั๊บสิบอกเลย เพราะเดี๋ยวนี้เพิ่นให้แล้ว แต่บ่ทันบอกให้ บ่ทันเปิดเผย
เออ
เปิดเผยบ่ทันได้
แต่ว่าจังใดก็สิได้อยู่ละเนาะ
จ้า มื้อก่อนนี่เพิ่นพาไปหาอันแก่นขามมา มาเฮ็ดแหวน เพิ่นเลยว่าสิให้มีโชคอีก ก็เลยเฮ็ดแหวน
เออ
เฮ็ดแหวนใส่
โอ้ย เฮ็ดวงนี่ล่ะว่าติ
จ้า เฮ็ดวงนี่ล่ะใส่
โอ้ย โชคดีนำปู่ มาเว้านำปู่ดูๆ ได้แม่
ฮะ สิมาจอบร้อยอยู่ว่าซั่น
เออ เอา
สิมีแขกอยู่ก็สิบ่ได้จอบร้อยตัว
เออ เจ้ามา เจ้าเอาอันนั้นมาเด้อ สิบอกให้ เอาน้ำจันทน์มาถวายปู่อันนั่นเด้อ ปู่โตโมะเพิ่นอยู่นี่ เออ ถ้าปู่โตโมะมักยาสูบกับเพิ่นน้ำจอกน้ำจันทน์นี่ล่ะไป เออ
เพิ่นก็ไปหาข่อยอยู่ปู่นี่
ปู่โตโมะ
แต่แม่น ลาวกินเหล้าเก่ง
เออ แม่นกินเหล้า
เบียร์ก็เก่ง
เออ
คันกินนี่เพิ่นสิเป็นคนบ่เกรงใจไผเด้ ลาวสิกินหรือกิน โอ้ย กินอย่างเดียว ก้มกินอย่างเดียว
ลาวมาแต่เขาโตโมะภาคใต้พุ้นน่ะ แม่น ลาวมาอยู่นี่ ลาวมัก
ลาวใส่ภาษาเขมรคือตัว เอสมาเตนะโมนะ สตบัตเตะอยู่น่ะ
เออ
ลาวใส่
ภาษาลาวเว้านะ
แม่น
เออ
ลาวไปหานี่บ่ลืมดอก คำว่าลาวบ่ลืมโตนี่ แต่กี้แต่ก่อนอยู่นำสันเด้ ปู่องค์เนี่ย เพิ่นอยู่นำสันเพิ่นเป็นคนไปดู
เออ เออ
แต่กี้เพิ่นอยู่นำสันนี่แหละ เพิ่นไปตลอด บัดหลังจากนั้นมันหลายองค์อยู่นำสันแล้วเพิ่นก็ไป
องค์ใดก็ผ่านเจ้าได้เบิด
หาได้เบิด แม่แสง ไปเบิดสู่องค์
เออ
ปู่ดำ ปู่ผ้าขาว ปู่ผ้าขาวคือปู่ฤาษีผ้าขาว ปู่ฤาษีดำ ปู่ลือลือ ปู่ลือทือนี่
ปู่อือทือ
เออ อือทือนี่ก็ลาวสิเอิ้นปู่อือทือมานี่ คราวแต่กี้ อัน โอ้ย คันสิเว้าประวัตินี่ มาแต่พุ้น แต่จากธาตุพนมมา มาจั่งใดก็สิได้เอิ้นมาปู่อือทือมา อันคราวแต่กี้นี่เพิ่นมีลูกชาย
เออ
ลูกชายเพิ่น อัน อีหยังน้อบัดนี้ดู อย่ามาตัดเด้อ ให้บอกโลด
แต่ว่าปู่อยู่นำองค์ปู่เยี่ยมเนี่ย มีหลายองค์คือกัน ปู่ดำปู่ขาวก็อยู่ คันอาราธนามาเพิ่นก็มาโลด
เพราะว่าไปหาเพิ่น
ปู่โตโม
ลูกขอรัตนาแด่ รัตนา แบบว่าลูกขอบารมีจั่งซี้ซี้นะ ขอศรัทธาเพิ่นจั่งซี้นะ เพิ่นก็สิมาเบิดทุกองค์เลยจั่งซี้นะ เพิ่นเป็นคนแบบว่าหาลางเทื่อองค์หนึ่งเฮ็ดนา องค์หนึ่งบ่อยากเฮ็ดนา โอ้ย คันกูเฮ็ดนาซั่น กูก็มีจกแล้วล่ะซั่น กูคิดพ้อ ก็มันสิเซาได้เฮ็ดคัก กูถิ่มจกซั่น ถิ่มจกลงน้ำว่าซั่น
เออ
จอกเพิ่นน่ะลงน้ำ
เออ
แต่กี้นี่ปลูกข้าวโพด ปลูกอ้อย ปลูกมัน เพิ่นไล่ไปนะ องค์ที่อยู่นำ
<laughs>
เฮ็ดเบิดซุแนวซั่น
องค์การเกษตรเนาะ
เออ บาดนี้หลังจากนั้นกูจั่งใด๋ กูสิเซาได้เซาเฮ็ดเหอะซั่น ไปแล้วไปฮอดแม่น้ำ ไปถิ่มจอกลงน้ำ เลยบ่เฮ็ดว่าซั่น องค์หนึ่งอีกได้เนี่ย องค์หนึ่งนี่
เอากินน้ำได้ไหม น้ำหวาน
องค์หนึ่งสินั่น
ฉันได้อยู่ ให้ปู่เพิ่นฉันนะ ฉันให้เพิ่นนะ
จ้ะ บ่ มื้อนี้บ่อยากฉันนะ
นมก็ได้ ขนมก็มี ของหวาน เออ
จ้ะ เอาฉันให้ มาเด้อปู่ฉัน
ปู่องค์ใหญ่กับปู่อันฤาษีมณีโกศ ผู้เพิ่นอยู่นำน่ะ มาแต่อันทิเบตเพิ่นเด้ แต่ว่าปู่เยี่ยมร้องแต่เพลงทิเบตว่าเนี่ย
ปู่ฤาษีตาไฟ แต่ว่าหันพ่อข่อยแม่นมักแต่สายทางลำเนาะ อันมันเป็นมาจังซี่ บ่โดนก็ว่าอันปู่ศรีสุโธนี่มาแฮงกว่าหมู่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มาแฮงที่สุด ขอให้ว่า คันสิเว้าหลอนๆ ว่า วอนปู่ศรีสุโธ มาช่วยลูกหลานหน่อยนะ ปู่เจ้าแสงคำ ได้วอนเอิ้นหาศรีสุโธเนี่ย เพิ่นสิมาตลอดจังซี้นะ เพิ่นสิมีหลาย หาลางเทื่อ อาจสิหมอละน้อย มาทางไกลบ่ดันแฮ นี่ทางลาวเด้นี่
เออ เออ
ปู่หนึ่งอีกเด้
ปู่ทางเมืองลาวแม่นบ่
แม่น ปู่ปากเกียง ปู่ปากเกียง เพิ่นมาแต่ทางลาว เพิ่นอยู่ครึ่งมึงอยู่ มันสิมีอันพญานาคเพิ่นสร้าง ก่อนเพิ่นสิตาย เพิ่นสัญญาว่าเพิ่นบ่ได้นางมโม บ่แม่นมโน มโนราเด้ คือนางมโนซื่อๆ คราวแต่กี้สิไป มันไกลหลาย สิไปหานางมโน นางมโนเพิ่นบ่มักเพิ่น เลยลักไปหาอันปู่เจ้าจำปาสัก ปู่จำปาสักกะสิมาหานางมโน กะบ่มาเห็นกัน กะหลงทางกัน หลังจากนั้นนางมโนกะสิ้นสร้อย ห้อยไปเบิด นำหาปู่จำปาสัก ปู่จำปาสักกะต่างคนต่างหา บ่แม่นว่าปู่จำปาสักสิบ่มักนางมโนเด้ กะมักอยู่ แต่ว่ามันไปหลงกัน เป็นเพราะคำสาป สั่งไว้ว่า ถ้าบ่ได้นางมโนนี่ ชาตินี้สิบ่ขอเป็นคนต่อไป ปู่ปากเกียง ก็เลยขอบอกพ่อบอกแม่ว่าก่อนข้าน้อยสิตาย ลาวเอาดาบลาวตัด อันนั้นลาวใส่ทางนั้นแต่ขี้แร้ลาว ข้างขวา แล้วลาวเลยขอบอกว่า อัน คันผู้ข้าตายไปแล้วซั่น ฝ่ายมา อันบัดนี้ก็เลยมา อัน นิบข้างซ้ายมาเลยว่า ชาตินี้คันบ่ได้นางมโน ลาวก็บ่สมหวังจักเทื่อเด้ ก็มาเป็นปู่ศรีสุโธคือเก่าหั่นแหละ อันมาเป็นฝั่งซ้ายคือเก่า คันบ่ได้นางมโนชาตินี้ สิขอบ่เป็นคนต่อไปว่าซั่น เจ้าฟ้านอกกษัตริย์ก็ซ่าง ลาวก็ลาวดังง่าวลาวน่ะ ดาบลาวลงน่ะ แล้วก็บอกว่าก่อนสิตายนี่ให้เอาไปเหยียดขา ให้นอนหงายครึ่งมึง บ่ให้นอนขด เอาไปนอนหงายครึ่งมึง แล้วก็เลยเอาไปไว้ท่าทางอันปิ่นมาทางให้ลาวอยู่ข้างบ้านทางลาวนะ เห็นบ่เวลาน่ะเพิ่นเฮ็ดพญานาคอยู่ทางลาวแหมอ้าย ครึ่งมึงนั่นล่ะปู่ปากเกียง ตอบมาแล้วบัดนี้นางมโนก็ไปหาปู่จำปาสักก็บ่เห็น ก็เลยเอิ้นว่าหิวข้าวหิวน้ำ เลยขอข้าวนำเพิ่น บายปลาแดก เลยบ้านหนอนปลาแดก บ่เห็นบ่บ้านหนอนปลาแดก บ้านแม่ละกำ แม่ละกำหยังที่ตะคราวตะกี้ออกลูก แม่ละกำก็เลยว่าออกลูกมาแล้วเนาะ บาดนี้ก็เลยบ่มีผ้ามา บ่มีอิหยังเลยจีกผ้า เพิ่นเลยเอิ้นบ้านอิหยัง บ้านเปียบ้านหย้อยนี่ล่ะ มาจังซั่นล่ะ บัดนี้ก็เลยหลังจากนั้นมาเป็นเพราะปู่ปากเกียงนี่ล่ะ ปู่ปากเกียงนี่เพิ่นบ่อยากอันให้ไผสมหวัง ก็เลยซุมื้อมาแต่งกันบ่โดนก็ฮ้างก็หย่าหั้นแหล้ว เป็นมาจังซั่น
ประวัติทางปู่ปากเกียงก็ดี
แม่น เพิ่นก็สิเว้าหนองๆ มื้อนั้นเพิ่นก็ลำมาหาล่ะ เพิ่นก็ว่า โอ้ย เหลือใจเด้น้อ เพิ่นลำนะลาวนะ <laughs> คิดฮอดเด้น้อล่ะ มาโนบ่เอาพี่ นั่นแหละ เพิ่นลำมาทางลาว เพิ่นกะ องค์นั้นเพิ่นกะมาอยู่นำ อันลางเทื่อปู่ปากน้ำเพิ่นกะมาอยู่นำ มันหลายองค์ บ่แม่นแต่องค์เดียว 500 พระองค์พุ้น
เอาองค์มาแต่ทางนั้น ซาอุนี่องค์หยังก็ละองค์
อันปู่อันหยังก็เนาะ ปู่อิหยังเนาะ เพิ่นลืม มาแต่ทางซาอุ
แม่แต่ทางอันปากีสถานพุ้นเหรอ
แม่นเพิ่น
ปู่นักรบแหม ปู่อันเข้าขาว่าตายนะ <laughs> ปู่นี่มาเป็นนักรบคักแน่นดอก
โอ้ ปู่ขาติด เออ แต่ขาลาวบ่ติดเลย ขาลาวก็ดีเลย ระเบิดขว้างใส่ลาวก็บ่ตาย ระเบิดใส่ลาว ลาวไปรับแต่ระเบิด นั่นล่ะ เพิ่นมาอยู่ เพิ่นก็มา เพิ่นให้เลขดีๆ ตั๊ว
แม่น
เพิ่นให้
ได้คุยกับเพิ่นอยู่เที่ยนั้น เข้าเป้งเลย งวดอีหยังก่อน
เพิ่นให้เลขสุดก่อน คันเพิ่นมาเพิ่นสิเว้าไทย
เออ ปู่เว้าไทย ปู่องค์นี่
เออ เว้าไทยตลอดเด้มา คันมายามใดเว้าเบิ่ง มื้อวานมื้อก่อนเพิ่นมาอยู่ว่าซั่น เพิ่นว่าเขามาขนสมบัติเพิ่นหนีว่าซั่น จักไผขนสมบัติยังบ่ฮู้ เพิ่นเว้าไทยว่าซั่น ผู้แฟนเว้าให้ฟัง เพิ่นว่ามาเบิ่งซั่น องค์นี้ล่ะ มันเป็นจั่งซั่นล่ะ
เอา มื้อนี้ก็หลายองค์เด้อ พี่น้องมายามกันมื้อนี้ ทั่วแผ่นดินละ เพิ่นมาผ่านร่างแม่แสงทองนี่ล่ะ เอาโชคลาภมาอวยไสอวยพรให้ลูกให้หลาน ฮ่างมีดีได้
ผู้นั้นลาวก็ถืกบ่ ผู้ลาวมาน่ะ
เออ ถืก 20,000 เขาเบิ่งคลิปจากของผมนี่ล่ะ
เออ
คนได้หลายอยู่ ได้เป็นแสนเป็นล้านพุ้นล่ะ
โอ้ คนได้หลาย
รวมแล้วทั้งต่างจังหวัดเป็นล้านๆ
เออ คนได้หลาย
ได้ 30
ว่าเลข 30 คนได้หลาย เลข 30
เขาว่า โอ้ย เบิ่งดูช่องปู่เยี่ยมแล้วโชคลาภดีจัง ก็ว่า <laughs> เอาก็ได้จากแม่แสงนี่ละ เอาหลายๆ องค์มาสนับสนุน เอาให้โชคให้ลาภไปตลอดเด้อปู่เด้อ ทำบุญกินทานให้ชาวมนุษย์สานัง
เพราะว่าลงไป
ขอร่ำรวยกันสักวันเนี่ย
นี่องค์นี่เพิ่นมามีอันนี้ให้เนี่ย เห็นแล้ว เอาให้ลาวเบิ่งแหน่ องค์นั่นเนี่ย
องค์หยัง
เนี่ยเพิ่น แต่เพิ่นไปถอดคราบเนี่ย อยู่ในอันโทรศัพท์เลยนะ อันนั้นโทรศัพท์อยู่ทางในเนี่ย องค์เนี่ย องค์อันเพิ่นอันยืนอยู่ข้างอัน
โอ้ย อยู่เครื่องหน่อยพี่
เครื่องนั้นบ่มีบ่
เครื่องนี้บ่มี เครื่องใหญ่ เครื่องนี้บอกเขาซื้อมาให้ใหม่
เครื่องของ บ่ เครื่องนี้เขาซื้อมาให้
เครื่องนั้นอีหล่าส่งมาให้
มีเน็ตบ่ล่ะตัวนี้
โอ้ย เราบ่เติม บอกให้เติมอยู่
เติมเดือนละ 200 ก็พอเน็ตน่ะ เติมรายเดือนเอา
อันนี้แม่นของ อันนี้เพิ่นส่งมาให้
อ๋อ อันนี้เขาเจ้าส่งมาให้บ่
จ้า
เปิดซื้อได้แล้วค่อยสิพ้อภาพ
เปิด
กล้องครับ
ไปเปิดให้เราเบิ่งดู
กล้องถ่ายรูปไหม
โอ้
มีแต่ถ่ายเอาซื่อ
ต้องเบิ่งแกนกะลี่
แต่ว่าเพิ่นบอกลงไปให้ใส่สูทขาวไปหาพ่อเด้อ ก็เลยใส่สูทขาวไป เออ เพิ่นให้ใส่สูทขาวไป ไปลงไปหาเพิ่น เพิ่นว่าคือเปิด ส่วนมากก็บ่ได้เข้าไปเมียงหาเพิ่น ก็มีแต่แบบว่าสิเข้าไปเมียงก็เลยบ่ได้เข้าเลย ทางนอกเลย ทำบุญนำเพิ่นอยู่นี่เลยเอาเงินให้เพิ่นโลด ให้เพิ่นเฮ็ดโลด เพิ่นเฮ็ดจั่งนี้ เพิ่นจะให้เป็นเจ้าภาพเลยบ่เป็นนะ ก็เลยว่าเอาเฮ็ดโลด ก็เลยเพิ่นเฮ็ดโลด แต่ว่ามื้อคืนนี้เพิ่นก็มาให้อีกแล้ว แต่ว่าบ่ทันเปิดเผย
มาให้แล้วอะเนาะ แม่น ชัดเจนแล้ว สองตัวหรือสามตัวล่ะแม่
สามตัว
สามตัวเลยแม่นบ่
แม่น สามตัวกับสองตัวพอ คือเบิ่งหนึ่งเพิ่นก็ให้สามตัวกับสองตัว เลยเอาสองตัวหนึ่ง แล้วแต่ 30 เด้ ก็เลยบ่เอาตัวนี้ ก็เลยว่า โอ๊ย เอา 20 เอา 30 เท่านั้นไป ก็เลยว่า แต่ก็เลยบ่ได้ เพิ่นก็เลย
เพิ่นให้ โอ๊ย 308 ก็น่าสิบอก 308 โลดเนาะ
บ่ ก็เลยว่า โอ้ย ว่าซั่น ส่วนมากก็เลยว่าถือเป็นสิ้นไปทางเลขสองตัวสินะ
เออ
ก็เลยบอก แต่เพิ่นก็บอกว่าจั่งซี้ เอา เพิ่นก็ให้ 308 ว่าซั่น
เออ
บัดนี้ผัวข่อยเลยว่าจั่งซี้ล่ะ ผู้แฟนข่อยเนี่ย อันพ่อตู้นี่เลยว่าเอา 8558 ซั่น
คือไปเอา 85 แล้วบัดนี้ ให้ถามเนี่ย
จัก แล้วว่ามันมีผลคนในบูจัก แต่เลยละขวางเลย เอาที่สไปซั่น สิเอา 30 เอาห้าตู้โลดซั่น โอ้ย ห้าตู้ซั่น มันบ่มีดอก มันเต็มแล้วซั่น เพิ่นว่า ก็เลยบ่เอาซ้ำ เต็มแล้วก็เลยบ่เอา
เอาหัวผมไปไสล่ะตัวนั้น
พู้น
อันนี้ไปหา
อยู่ป่าอ้อยพุ้น
ฮะ
พุ้น พุ้น อยู่ป่าอ้อย
ทักทายกันซื่อดอก พุ้นน่ะ สิว่า
พุ้นน่ะ ไปกินอ้อยอยู่พุ้น
เออ
พุ้นน่ะ
นอนแอ่งแหน่งเล่นบ่ลูกแม่ ลูกแม่ทักทาย อย่าเฮ็ดให้บ่เอิ้นเด้อซั่น
เขาป่าอ้อยพุ้นบ่
เพิ่นถ่ายใหญ่ เพิ่นเฮ็ดแสดงให้เบิ่ง
เออ
เออ เพิ่นแสดงให้เบิ่ง ก็สิว่ามาเป็นหยังคือบ่ไปจับ
เอาซ้ำนั่นล่ะ
ก็สิว่าแต่เพิ่นลุกเพิ่นตามน้ำตาม เพิ่นอยากให้อันองครักษ์ไปจูงเพิ่นขึ้นซื่อๆ นี่ล่ะ ทักทาย
เป็นทักทายเนาะ
ทักทายแล้วนอนปลุกแม่ กล้าปลุกบ่ ก็เลยปลุก
เอาซ้ำนั่นล่ะแม่แสงว่าเนี่ย อำลาพาจากกับอัน จ้า FC แฟนช่องซะ เอาให้อยู่ดีมีสุข อวยพรเพิ่นแหน่คุณแม่
สาธุ ให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อ ผู้ใดให้ร่ำให้รวย ให้รวย ให้รวย บุญหลายๆ เด้อ สาธุ
ผู้ใดโชคลาภก็ส่งมาให้แม่แสงทำบุญเนี่ยเด้อ สิทำบุญกินทานนำกันเนี่ย
จ้า สาธุ ผู้ใดมีเงินมีทองก็ เออ เอา ส่งมาซอยก็ได้ดอก มาซอยแม่แสงอันนี้ก็ได้ดอก แม่แสงก็ทำบุญไปล่ะ แม่แสงก็บ่เป็นคนฮ่งมีดีได้ดอก พออยู่พอกินนี่ล่ะ
สาธุ เอา อำลาพาจากกันส่ำนี้เด้อ อยู่ดีมีสุขสู่ผู้สู่คน ได้เงินได้ซอง ได้ทอง ได้โชค ได้ลาภไปตลอด กับช่องปู่เยี่ยมพารวยนี่ละ บ่มีหยังดอกมื้อนี้ ก้อนหัวม่วนซื่อๆ โชคลาภได้มาแล้วล่ะ แต่บ่ทันได้ปล่อยซื่อๆ
บ่ได้ปล่อย เพิ่นว่าให้ปล่อย ถึงเวลาสิปล่อยดอก
เออ